สวัสดีจ้า มาอีกแล้วผญาแม่กดพ่อท้องเนาะค่ะเนาะ มื้อนี้แม่กดก็สิเว้าเรื่องพระเวสสันดรคือเก่าละ กันสักกบันต่อกันเนาะค่ะเนาะ ท่านลูกแล้วมันก็สิท่านเมียคือเก่า เป็นจั่งใดก็ขอเชิญรับชมรับฟังได้แล้วค่ะ ก้อยฟังบันสักกบันบันมวน บันนี้บันปันมวนบันนางมาที่บันพระเวสสามีสิท่านเมียหนีจาก ฟังเอาเด้ออย่าปากฟังสักกบัน ตอนพระเวสเพิ่นท่านเมียให้พร่ำเฒ่าตั้งแต่มาอยู่เฝ้าวงกุฎคีรี ได้7 เดือนพอดีแต่ท่านบุตรตลาด บัดนี้องค์พระบาทที่ท่านมเหสีท่านกันหาสลียังบ่ท่านคักเพิ่นสิท่านเมียหลักให้แก่พระอินทาฟังพระศาสดาดวงดีประเสริฐให้คอยฟังเอาเถิดพี่น้องทุกคน ท่านพระอินทร์อยู่บนสวรรค์ชั้นฟ้าได้ปลอมตัวแปลงนาเป็นพราหมณ์มโน มาขอนอพุทโธเอาเมียหนีจากย่านพระเวทลำบากหาขาดมาที่บ่สำเร็จบารมีขาดคนเพี้ยนพำ หามีพำสันตำมาขอเอาไปสิบ่มีผู้ใดเพี้ยนอุปถาก นางมาที่หนีจากพระเวทต้องตายพระอินทร์จึงแปลงกายให้เป็นพราหมณ์แก่ทูลพระเวทขอแผ่เอานางมาที่ พระเวทแห่งยินดีท่านเอาเต็มมัก พระเวทเส้นที่พักเสวยโพดอาหารมีผลไม้สมหวานละใส่พานมาสู่ กินน้ำกันเป็นโมจนอิ่มก่อยมันต่างพากันสรรเสร็จทุกสิ่งพระเวทเอิญแม่มิงมามอบทำท่าน แลกกับโพธิญาณดวงดีวิเศษลูกกระตกไก่เขตท่านแล้วทั้งสอง เหลือตั้งแต่คู่ข้องมาที่แม่มิงสิท่านเบิดทุกสิ่งว่าแต่ไผขอหรือจะให้พี่เจาะหน่วยตาทั้งคู่กสิท่านได้อยู่บ่ต้องสงสัยเดี๋ยวนี้พร่ำตั้งใจมาขอน้องนาฏ สิเอาไปเป็นญาติหรือเอาไปเป็นเมียเอาไปฆ่าไปเสียจังใดแล้วแต่เพิ่นได้มาขอแผ่พี่ได้ตกลงท่านในตามประสงค์ของพราหมณ์มุ่งมาดมาที่ว่าพระบาทปกเก่าเกศาสิท่านภรรยาให้พราหมณ์กระสร้าง ย่อมถวายทุกอย่างบ่ขัดพระองค์ท่านได้ตามประสงค์ ยินดีส้มเสริญนอกบ่เกินบ่ลือแล้วแต่สิทำน้องสิโมทนานำกราบลาสาธุ ให้พระองค์บรรลุสมปรารถนาเพิ่นเลยเอาน้ำมาหดมือเมียรัก อธิษฐานคักๆฟ้าลั่นดินไหวสัตว์ที่อยู่ในไผ่ห้องหู้วิ่งแลนปัตตภีเพิ่นแผ่นไหวหยับเอียงเอ็นเขาวงกตพระสุเมนผ้าพังดังลัน น้ำสมุทรปนปันเกิดดลบันดาลสัตว์อยู่ในลำธารกุ้งหอยลอยลอง มีจิตใจพุทธพองป่าข้าวป่าวาน เห็นพระเวทเพิ่นท่านมาที่แม่มิงสัตว์ในโลกทุกสิ่งห้องโมทนาตลอดฝูงนกกาบินบนวนเวินสาธุการน้ำเพิ่นพระเวสสันดรต่างพากันอวยพรห้องโห่แหนแห่ พอแต่พราหมณ์ขอแผ่ได้นางมัทรี ทำท่าคือสิหนีจากองค์พระเวส พราหมณ์พระอินทร์กับเพศก็เลยบอกพระองค์ว่าบ่ได้ประสงค์มาขอนางดอก แต่ว่าอยากมาบอกองค์ผู้ถือศีล ข้านี่เป็นพระอินทร์ลงมาจากฟ้า มาขอเตือนไว้ว่าอย่าท่านมัทรี ผู้เป็นมเหสีอย่าท่านหนีจาก เอาไว้อุปถากเพี้ยนพำพระองค์หาผลไม้ในดงก่อยมันมาสู่ หามาที่บ่อยู่มีไผมาทำ สิให้เสียสิว่าหลวงโลดผลลาสิบ่ท่านถึงทาดวงโพธิญาณ สิทำให้สังขารวอดวายตายเป่า มีกินบุตรกินเนาเพาะเหี่ยวกระหายทำให้ใจละลายขาดความขมขื่น หามีพราหมณ์คนอื่นมาขอเอานาง ย่านพระเวทนี่ว่างให้เขาสันดอกเลยกับเพศมาบอกเตือนไว้ให้จำ เอานางไว้อยู่น้ำดูแลหาสู่พ่อเป็นพวกเป็นโมหาป่วยเก็บเป็นคล้ายคือกันกับเน้นดูแลหลวงพ่อเพิ่นเลยขืนหน่อยนอให้อยู่ตามเดิม พระอินทร์เลยส่งเสริมให้พร8อย่าง ขอโทษขออภัยหลายๆเด้อค่ะเด้อ พรมี8ประการได้มาประการเดียว ขาดตกบกพร่องบันได ขอโทษหลายๆเด้อค่ะเด้อ สุดท้ายนี่ก็บ่มีหยังหลายเนาะค่ะเนาะ มีแต่ความสุขความเจริญเด้อค่ะเด้อ หายเคราะห์หายเข็ญหายกรรมหายเวร หายทุกข์หายโศกหายโรคหายภัย หายเสนียดจังไรอย่าหม่นหมองเป็นเขา คุณพระสัมมาเจ้าปกคุ้มห่มห่อ คุณพระธรรมและพระสงฆ์เจ้าปกป้องรักษาสุขุสุคนเด้อค่ะเด้อ สาธุ